ทรัพย์สินอะไรจะได้ประโยชน์อุตสาหกรรมอะไรกำลังจะมานะครับถ้าวันนี้โควิดเนี่ยนะฮะอาจจะลุกลามมากกว่าที่คิดและอยู่นานกว่าที่เรามองไปเยอะเลยนะครับนี่คือบทวิเคราะห์จากทาง Bloomberg จะเล่าฟังว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมนะคุณอยู่ช่อง Kim Property Live ที่มาพูดถึงการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับวันนี้จะพูดถึงบทวิเคราะห์ research ตัวหนึ่งจากทาง Bloomberg นะฮะที่มีชื่อว่าอีก 6 เดือนข้างหน้าเนี่ยเรื่องของโควิดเนี่ยจะนำอะไรมาซึ่งพวกเรานะฮะซึ่งบทวิเคราะห์อันนี้ก็จะนำนักวิชาการหลายคนนะครับทั้งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางโรคระบาดวิทยาทางด้านโควิดอะไรเงี้ยมาวิเคราะห์ว่าในอีกข้างหน้าเนี่ยครับ6เดือนข้างหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นโควิดจะยับยั้งได้หรือไม่ได้และอะไรที่กระทบไม่กระทบหรือได้ประโยชน์ยังไงบ้างนะครับอันนี้ต้องมาฟังด้วยกันเลยครับดังนั้นต้องขอย้อนอดีตให้ทุกคนเห็นภาพก่อนนะครับคือเรื่องของโควิดเนี่ยหรือเรื่องของการเกิดไวรัสที่มันกระจายคนทั่วโลกแบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2019 ถูกไหมฮะ 2020 แล้วมี 2021 แล้วนะครับก็เรียกว่ากินเวลาค่อนข้างยาวนานนะครับถ้าเราได้ดู research เก่าๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีหน้าปีนึงก็คือปีนี้แหละมันควรจะหมดแล้วตอนกลางปีเพราะวัคซีนมาแล้วคนฉีดครบก็จะจบถูกไหมฮะแต่สถานการณ์มันดูไม่ได้ตามเป้าอย่างนั้นเลยมันจะเกิดระลอกใหม่เกิดสายพันธุ์ใหม่ยังมีอีก wave ใหม่เรื่อยๆนะครับซึ่ง wave นี้เป็น wave ที่ 3 แล้วนะฮะและหลายคนเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะจบตั้งแต่ wave ที่แล้วแล้วมันจะจบแล้วแต่มันก็เกิด wave ใหม่ๆมาเรื่อยๆท่ามกลางการฉีดวัคซีนที่เยอะๆนะครับถึงแม้เป็นประเทศอย่างเช่นอเมริกาหรืออิสราเอลเองก็เกิดระบาดครั้งใหม่ถึงแม้จะฉีดไปแค่จะครบทุกคนแล้วนะครับซึ่งบท research นี้จะมาบอกว่าเฮ้ยนักวิชาการเขามองอย่างไรและคุณจะได้ทำใจกับโควิดว่ามันจะดำเนินหน้าตาเป็นอย่างไรอะไรที่ได้อะไรที่ไม่ได้นี่คือตัวใหม่ล่าสุดของทาง Bloomberg ครับบทวิเคราะห์อันแรกเนี่ยมาจากคุณมิเชลออสเตอร์โฮมนะครับเขาเป็น director ของสถาบันผู้ติดเชื้อวิจัยของทางมหาลัยมินนิโซตานั่นเองนะครับและอีกอย่างเนี่ยเขาเป็นที่ปรึกษาของทางนายโจไบเดนด้วยนะครับก็เรียกว่าไม่ธรรมดาฮะอย่างนั้นเลยเขาให้ความเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับจะเกิดการระบาดครั้งต่อไปอีกนะฮะและจะระบาดหนักเนี่ยในช่วงหน้าหนาวที่จะถึงนี้ครับก็คือปลายปีนี้นั่นเองครับคือสาเหตุเขามองแบบนั้นนะครับนั่นคือตอนนี้ทั้งโลกเนี่ยก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันจนครบทุกคนนะครับประกอบกับว่ามันเริ่มที่จะเปิดเมืองแล้วนะฮะมีคนเข้าไปเดินทางต่างๆมากมายตามรถไฟฟ้ากิจกรรมทางสังคมเนี่ยมันก็เปิดกว้างนะครับทำให้การติดเชื้อเนี่ยอาจจะติดต่อได้มากขึ้นครับและซึ่งจากการเปิดเมืองครั้งนี้ต่างๆที่ทั่วโลกเนี่ยจะนำซึ่งการติดเชื้อที่เติบโตขึ้นถ้าถามว่ามันหมดไหม6เดือนหน้าเนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่ายังครับยังอยู่ไปอีกพักหนึ่งอีกนานกว่าที่คุณคิดแน่นอนนะครับก็น่าสนใจนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแค่บอกว่าปีนึงก็จะตายกันอยู่แล้วแต่นี้อาจจะไม่รู้เลยว่าจุดจบจะไปขนาดไหนนั่นเองครับเพราะว่าการเกิด pandemic หรือโควิดรอบนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันต่างจากครั้งก่อนๆมากนะครับมีคนหนึ่งครับที่คุณรอนซีมอนเซนเนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนเลยนะครั้งนี้ไม่เหมือนเลยคุณอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับการระบาดครั้งที่แล้วเลยนะครับหนึ่งคือนุ่นการระบาดที่เติบโตอย่างเร็วมากแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะครับการกลายพันธุ์ที่แบบโอ้โห นึกว่า mutant นะครับกลายแล้วกลายอีกนะฮะแล้วถ้าจะวัดจริงๆเนี่ยมันรุนแรงรอบ130 ปีเลยครับคือตอนนี้ผู้ติดเชื้อของโควิดนี่นะครับก็เยอะมากมายเกือบจะทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็มีคนตายมา 4.6 ล้านคนเนี่ยนะฮะซึ่งจำนวนการเสียชีวิตขนาดนี้เนี่ยมันรุนแรงเป็น 2 เท่าจากการเกิด pandemic ครั้งก่อนๆเลยนะครับเหมือนเทียบเท่ากับสเปนเมื่อตอนนู้นเลยครับซึ่งหากพูดโดยภาพรวมตอนนี้นี่นะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยค่อนข้างกระจัดกระจายแล้วไม่ลงตัวมากๆเลยครับคือประเทศที่ดีๆหรือเข้มแข็งเนี่ยเช่น US UK เนี่ยนะครับโอ้โหอันนี้เนี่ยถือว่ามีการฉีดวัคซีนค่อนข้างสูงถูกไหมก็แบบว่าสัดส่วนค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับประชากรนะครับแต่กลับกันครับประเทศอื่นๆเช่นมาเลเซียเม็กซิโกออสเตรเลียเองอิหร่านนี่นะครับมีคนฉีดวัคซีนที่ค่อนข้างน้อยมากต่อประชากรครับคือมันไม่ใช่อารมณ์แบบว่าเฮ้ยจะฉีดให้ครบๆไปถูกไหมแต่ว่าในมันอยู่ที่แบบเป็นคอขวดหรือว่าเป็นจุดที่เข้าไม่ถึงในแต่ละประเทศนะครับต่อให้ประเทศหนึ่งฉีดเต็มแต่ประเทศอื่นยังไม่ได้ฉีดเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ฉีดครบทุกคนอยู่ดีพอเห็นภาพไหมครับและซึ่งดูจากกราฟจริงๆเห็นภาพว่าตอนนี้โควิดเนี่ยนะครับระบาดเป็นรอบที่3อย่างเป็นทางการแล้วนะครับเห็นไหมรอบแรกรอบ2รอบ3อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยก็มีการกลายพันธุ์รอบใหม่มีการฉีดวัคซีนอะไรกันไปต่างๆนานานะครับถึงแม้เป็นประเทศที่ฉีดวัคซีนค่อนข้างครบเช่นอิสราเอลอเมริกา UK เองแต่จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเขาก็ติดเชื้อกันมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าการตายจะน้อยลงก็จริงแต่ว่าผู้ติดเชื้อมันมากขึ้นมากขึ้นเพราะมันยังไม่ได้ระงับการระบาดได้นั่นเองครับหากมุมมองของคุณโลนเนี่ยเขามองว่ายังไงเนี่ยครับการเกิด wave ใหม่ๆควรจะได้เห็นแหละมันอาจจะไม่ได้จบแค่3 wave แล้วก็เงียบนะมันจะเกิดโอเค wave แรกจบไปเกิดการล็อกดาวน์ใหม่แล้วก็เกิด wave ใหม่ wave 4 wave 5ไปเรื่อยๆนั้นก็จะมองในมุมเดียวกันนะครับคือมองใน6เดือนนี้ยังไม่ได้คลี่คลายแน่ๆเรื่องของโควิดครับแล้วก็ถามว่าโควิดเนี่ยจะจบอย่างไรนะครับเขาบอกเลยว่า <laughs> โอ้โหคำตอบเนี่ยยากนะครับคือมันจบท่าไหนกว่าท่าไหนเนี่ยรู้แต่ว่าจบเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้นะครับถ้าที่จบได้นะครับคือเขามองว่าวัคซีนเนี่ยก็คงจะ ไม่ได้กันอะไรนะครับถ้าจะกันต้องฉีดให้ครบทุกคนหรือครอบคลุมทั้งโลกเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นไปได้ก็เป็นไม่ได้นะแต่เวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้และมีปัญหาเรื่องคอขวดแต่ละประเทศแต่ละแบบการเข้าถึงของแต่ละประเทศไม่เท่ากันอะไรเงี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่มันยากจะกระจายให้ค่อนข้างครบนะครับหรือว่า2ครับให้คนติดเชื้อกันทั้งโลกไปเลยครับประมาณ 90 ถึง 95% นะครับถึงจะโอเคคนจะสร้างภูมิต้านทานได้เอาใหม่นะ2อันนะ1คือติดเชื้อกันให้หมดเลยครับจบได้จบกันไปนะครับ2คือฉีดกันมาให้หมดไปเลยนะฮะเขาบอกที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่การฉีดวัคซีนนะครับถ้าไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับคุณอาจจะได้เห็นการกระจายที่เร็วในช่วง autumn แล้วก็ winter ก็คือพูดเหมือนกับ คุณไมเคิลข้างบนเลยตะกี้นี้เลยนะครับซึ่งการฉีดวัคซีนให้ครบทุกคนเนี่ยในประเทศที่พัฒนาแล้วผมว่ามัน work มันได้อยู่แล้วแหละนะครับแต่อย่าลืมว่าเราอยู่ในโลกเดียวกันนะครับการเข้าถึงวัคซีนที่ไม่เท่าเทียมหรือว่าการเข้าถึงวัคซีนที่ไม่ได้พร้อมเพรียงยุติธรรมเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย มันยากนะครับอย่างเช่นในอเมริกาอย่างเช่นในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยอาจจะฉีดวัคซีนเกือบจะครบแล้วถูกไหมฮะแต่ว่าก็ยังระบาดใหม่นะครับล่าสุดคุณโจไบเดนก็ออกมาบังคับนะเฮ้ยคุณฉีดวัคซีนกันได้แล้วนะอะไรประมาณนี้เลยนะโอ้โหค่อนข้างจะรุนแรงกันนะครับมีการบังคับฉีดวัคซีนกันแล้วนะเพราะอยากจะฉีดให้ครบ ทุกคนถูกไหมครับแต่คุณรู้ไหมว่าในประเทศอื่นๆเช่นในแอฟริกาเองจริงๆเนี่ยนะครับผู้ฉีดวัคซีนที่มันครบ cover เนี่ยมีแค่มันต่ำกว่า 5% เท่านั้นเองครับและอินเดียนะครับมีแค่ 26% เองที่ได้ฉีดวัคซีนนะครับแต่ว่าถ้าเอาประชากรโลกฉีดครบทุกคนเนี่ยมันอาจจะไม่ง่ายอย่างนั้นสิครับคือซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยคนฉีดวัคซีนทั้งหมดเนี่ยประมาณ 37% ของประชากรทั้งโลกเองนะฮะคือ 37% นี่ก็เป็นประชากรอยู่ในประเทศพัฒนาแล้วที่แบบฉีดกันเต็มจนแน่นแล้วอะไรเงี้ยฉีด4เข็ม3เข็มกันไปก็ว่ากันไปนะครับแต่ประเทศที่ยิบย่อยประเทศเล็กๆก็ยังไม่ได้ฉีดนะฮะหากดูตัวเลข 37% กับตัวเลข 100% ที่จะครอบคลุมทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างห่างไกลกันพอสมควรครับคำถามที่น่าสนใจมากกว่านั้นครับก็คือว่าโอเคโควิดเนี่ยอาจจะไม่ได้หายไปอย่างเร็วๆนี้หรอกนะครับแต่มันจะกระทบเศรษฐกิจอะไรยังไงหรือว่าอุตสาหกรรมอะไรมันเติบโตหรือหดตัวหรือแย่ค่าเงินอะไรเป็นยังไงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เองก็ออกมาบอกนะครับว่าเฮ้ยถึงแม้นะจะมีการเปิดเมืองเกิดกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจต่างๆนานามากมายแต่ว่าพอมันเกิดเวฟใหญ่นะครับมันจะให้บางประเทศเนี่ยนะครับเลือกนะฮะที่จะปิดเมืองอีกครั้งหรือว่าล็อกดาวน์อีกครั้งเป็นเหมือนเปิดเปิดปิดปิดอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยครับหากเรามองเรื่องของเศรษฐกิจจริงๆจะต้องยอมรับก่อนว่าหลายคนเนี่ยก็จะประเมินว่าเฮ้ยในปีนี้มันค่อนข้างที่น่าจะจบนะเราจะได้ไหมว่าปีก่อนปีนู้นบอกเฮ้ยเดี๋ยววัคซีนมาก็จบแล้วทุกคนจะกลับมา happy นะครับแต่วันนี้เนี่ยวัคซีนค่อนข้างที่จะมาแล้วนะครับก็มาอย่างเต็มตัวแล้วล่ะนะฮะฉีดก็ฉีดกันไปแล้วแต่ว่ามันก็ไม่สามารถหยุดยั้งการระบาดที่เกิดเป็น wave ใหม่ๆได้ไม่สามารถหยุดยั้งการกลายพันธุ์ได้ต้องฉีดอะไรใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนั้นคนก็จึงมองว่าโอ้โหไม่จบง่ายๆละแต่ว่าเงินสิครับเงินสิฮะมันเริ่มที่จะร่อยหรอแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับมีหลายธุรกิจที่กระทบหนักๆยกอย่างอันนึงเลยนั่นคือเรื่องของการบินนั่นเองครับตอนนี้ครับบทวิจัยบอกออกมาว่าเรื่องของหนี้ของสายการบินต่างๆนี่ครับไปแตะไปถึง340 billion นะหรือว่า 300,000 ล้านนะฮะท่ามกลางโควิดเนี่ยนะครับเขย่านะฮะหรือว่าทำให้การเดินทางเนี่ยมันชะงักชะงันไปนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าคนหลายคนไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรซึ่งรู้อยู่แล้วแหละว่ามันหนักจริงๆอะครับเรื่องของสายการบินนะครับและตอนนี้ยังบินไม่ได้เลยนะครับมีช่วงบางช่วงบางตอนเนี่ยนะที่แบบเอ้ยจะดูบินได้บินได้แต่พอมันเวฟใหม่ปุ๊บก็เลิกบินกันเลยนะครับสายการบินบ้านเราหลายสายเนี่ยนะฮะก็แบบไม่จ่ายตังค์หรือจ่ายเป็นสวัสดิการหรือว่าพักอะไรกันแล้วนะครับแต่ว่าหนักมากซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีกำไรดีอย่างเช่นการบินไทยถูกไหมสายการบินของชาติอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนหน้านี้ก็แย่หนักอยู่แล้วแต่พอเจอโควิดเนี่ยนะครับปีหนึ่ง2ปีและจาก research เนี่ยอาจจะไม่จบเร็วๆนี้เนี่ยเรานึกภาพสิว่ามันจะไปจบท่าไหนครับมันค่อนข้างแย่มากเลยครับจนมีคนเริ่มออกมาบอกนะครับว่าการที่รัฐเนี่ยนะครับไปอุ้มนะฮะหรือไปอัดฉีดเงินเนี่ยนะครับเป็นปริมาณเงินที่มากมากกว่า valuation อีกอะหมายความว่าโอเคขนาดธุรกิจอาจจะประมาณสัก100อะไรกันถูกไหมฮะแต่มันพอมันต้องเติมเงินกินเงินไปเรื่อยๆครับแปลว่าเงินสนับสนุนเนี่ยอาจจะมีมูลค่ามากกว่า100แล้วนะครับเหมือนคุณกำลังใช้เงินพันเพื่อรักษาเงิน100อะซึ่งมันไม่ make sense เลยไงเขากลับมาไม่ได้ครับซึ่งตรงนี้พูดถึงประเทศอื่นๆนะครับจะเห็นภาพว่าเฮ้ยเขาเนี่ยก็ ค่อนข้างบอบช้ำนะฮะเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยเงินถุงเงินถังเงินเก็บกู้เงินเนี่ยก็กู้กันมาเยอะแล้วสมมติเอาพูดถึงประเทศไทยก็ได้ครับประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งเนี่ยนะครับที่ เพดานหนี้เริ่มจะเต็มๆตันๆแล้วนะครับท่านเศรษฐพุฒิเนี่ยผู้ว่าแบงก์ชาติก็บอกว่าต้องเพิ่มเพดานหนี้นะจาก 60 เป็น 70% ต่อ GDP อะไรต่างๆนานามากมายนะครับญี่ปุ่นเองก็มากขึ้นนะครับอเมริกาเองก็ 130% ต่อ GDP แล้วว่าประเทศทุกที่เนี่ยนะครับเหมือนใช้ไม้ตายใช้ท่ากันไปกันหมดจนแทบจะหมดเครื่องมือแล้วแต่ตัวโควิดเนี่ยมันยังไม่จบเลยนะครับจริงอยู่ครับประเทศที่มั่นคงหรือพัฒนาแล้วอย่างเช่นอังกฤษยูโรอะไรเงี้ยหรืออเมริกาเนี่ยค่าเงินหรือสกุลเงินเนี่ยเขาค่อนข้างได้รับความน่าเชื่อถือค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าประเทศรายย่อยเอเชียหรือประเทศเกิดใหม่นี่นะครับปกติเนี่ยค่าเงินเขาก็ไม่มีเสถียรภาพที่มั่นคงเหมือนประเทศใหญ่ๆอยู่แล้วมีความเสี่ยงมากมายดอกเบี้ยกันสูงอยู่แล้วแล้วพอเจออีกปุ๊บทำให้ค่าเงินเขาเนี่ยยิ่งเสื่อมได้เร็วขึ้นอย่างตุรกีอินเดียเองก็ตามครับเราก็ต้องถามว่าตอนนี้เนี่ยค่าเงินพวกนี้เนี่ยนะครับมันรับไหวไหมนะครับมันจะไปต่อได้เท่าไหร่ถ้าวันนี้โควิดยังไม่รู้ว่าจะจบที่เท่าไหร่เมื่อไหร่นะครับเราจะเห็นหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยเริ่มนำเข้าทองคำนะเช่นไทยเองเนี่ยแบงก์ชาติไทยก็ซื้อทองคำนะครับรัสเซียนะฮะหรือว่าตุรกีบราซิลหรือหลายๆที่เนี่ยก็ซื้อทองคำเข้าในช่วงนี้กันให้ลืมล่ำอาจจะมาที่ว่าสร้างความน่าเชื่อถือกับเงิน local ของเขาก็ได้ครับอารมณ์บอกว่าเงินฉันเนี่ยมีหลักประกันนะเว้ยไม่ใช่พิมพ์มาจากอากาศนะเว้ยมีทองคำหนุนหลังอะไรประมาณนี้เพราะป้องกันความเสื่อมค่าแล้วมั้งครับซึ่งตัวนี้การลงทุนในพวก emerging market เนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงมากๆเรื่องของหนี้ของประเทศเรื่องของค่าเงินนะครับทำให้พวกนักวิเคราะห์หรือ hedge fund หลายๆเจ้าเนี่ยก็ออกมาบอกเลยว่าเฮ้ยมีความเสี่ยงนะคุณต้องระวังนะในการลงทุนและแนะนำว่าลดการลงทุนนะหรือเรื่องนึงคือ เอ็งขายเถอะนะครับเอ็งขายเถอะพูดดีๆคือลดการลงทุนแต่แปลคือเอ็งขายเถอะครับและซึ่งในส่วนของลูกพี่ใหญ่เอง US เนี่ยครับถึงแม้ว่าการเงินเขาจะเข้มแข็งนะเราเปรียบเทียบนะโอเคคนที่การเงินอ่อนแอเนี่ยผมว่าเนี่ยน่าเป็นห่วงจริงๆนะครับความเสี่ยงเพิ่มขึ้น hedge fund ต่างๆหรือว่ากองทุนหรือว่าทางต้องลดการถือครองอะไรเงี้ยแม้ทั้งจีนเองยังโดนเทขายเยอะเหมือนกันถูกไหมครับแต่หากเป็นประเทศอื่นที่ค่าเงินอ่อนแอเนี่ยมันยิ่งกว่านั้นเยอะจีนนี่ยังเข้มแข็งกว่าเยอะนะครับแต่หากมองดูประเทศที่มีความมั่นคงด้านการเงินอย่างยุโรปก็ตามนะครับหรืออเมริกาก็ตามเนี่ยครับเขาเนี่ยก็ต้องอัดฉีดเงินเยอะมากมายเป็นหนี้ที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าเงินนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่นะครับเราจะเห็นเรื่องของอัตราการจ้างงานเนี่ยนะครับที่กระตุ้นเงินเฟ้อแล้วอัดฉีดแล้วอัดฉีดอีกแต่ตัวเลขการจ้างงานเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับมาเท่าที่ควรนะครับออกจะไปทางน่าผิดหวังซะอีกนะฮะทั้งที่แบบว่าก็ลงทุนไปเยอะแล้วนะครับซึ่งหากมองภาพรวมเนี่ยแปลว่าเฮ้ยยักษ์ใหญ่ก็เจ็บนะอาจมีเงินจริงการเงินเข้มแข็งจริงกู้ได้ไม่อั้นจริงแต่การกู้เงินแบบนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะดันเศรษฐกิจค่อนข้างเหนื่อยสู้ไม่ค่อยไหวครับอย่างที่บอกโควิดมันระบาดไม่หยุดเลยนะฮะหนี้สินของ corporate บางอันเนี่ยบางอุตสาหกรรมเช่น Service ท่องเที่ยวหรือการบินเนี่ยมันโดนกระทืบอะคุณจ่ายเงินเขาเท่าไหร่เขาก็ไม่พอหรอกเพราะเขาไม่ได้อยากได้เงินคุณแต่เขาอยากจะเปิดทำธุรกิจแต่พอโควิดเป็นอยู่มันก็ค่อนข้างไปต่อยากทำให้เงินเนี่ยยังไม่หมุนทุกคนยังกังวลอยู่ดีการจ้างงานก็ยังไม่กลับมาทั้งที่เงินเฟ้อเนี่ยไปกันไกลถึง 5.4 แล้วนะครับพอจุดนี้หลายคนก็ถามว่าเอาแล้วประเทศไทยอะโอเคเปล่าประเทศไทยนี่ใช้ได้ไหมนะฮะก็ท่านเศรษฐพุฒิก็ออกมาบอกนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยถือว่าการเงินเข้มแข็งนะครับระบบการเงินไทยเข้มแข็งนะฮะอาจจะไม่ได้เห็นการอ่อนค่ารุนแรงเหมือนปี 40 หรอกนะครับเพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นแนว conservative นะครับบอนด์ไทยเข้มแข็งดอกเบี้ยดีเสถียรภาพของเงินค่อนข้างดีนะครับซึ่งตอนนี้เงินบาทไทยก็อ่อนไปจะถึง 33 อีกแล้วนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าคำพูดนี้ work make sense มันก็ make sense ครับประเทศไทยค่อนข้างระบบการเงินดีจริงๆครับ conservative มาตลอดหนี้ต่างชาติก็ค่อนข้างน้อยนะครับไม่ค่อยผลีผลามนะครับแต่ถ้าพูดกันตรงๆนะครับเศรษฐกิจดีไหมไม่ดีครับเพราะประเทศไทยพึ่งพาท่องเที่ยวเป็นรายได้ที่สำคัญในยะเหมือนกันนะครับการบินไทย หรือว่าเครื่องบิน airline ก็นิ่งหมดนะครับโรงแรมอสังหาริมทรัพย์ท่องเที่ยวมันก็นิ่งหมดครับแต่ทางแบงก์ชาติก็บอกเองนะครับว่าอุตสาหกรรมไทยเป็นแบบดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีอุตสาหกรรมที่เป็นรูปแบบใหม่เพื่อดึงเม็ดเงินมีนวัตกรรมอะไรกันมากขึ้นครับอย่างเช่นพวกรถน้ำมันต่างๆนานามันอาจจะเอาไปแล้วก็ได้นะครับต้องหาตัวใหม่นั้นประเทศไทยอาจจะมีปัญหาเรื่องโครงสร้างที่ทางผู้ว่าแบงก์ชาติกังวลแต่การเงินไทยเข้มแข็งนะฮะโอเคนะก็ว่ากันไปนะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับซึ่งจะลองมาวิเคราะห์ลึกต่อไปว่าเอ้าแล้วอะไรที่ได้ประโยชน์จากการเกิดโควิดที่อาจจะยาวไปต่อจากนี้ไปนะครับอย่างแรกเลยอุตสาหกรรมหรือธุรกิจที่เป็น disruption นะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่มาทดแทนนั่นเองนะครับเหมือนกับคุณเคที่วูดที่บอกเอาไว้ครับเขาเชื่อว่าการเกิด disruption ต้องมาแน่นอนนะฮะและสิ่งใหม่ๆเนี่ยจะช่วยในการลดต้นทุนนะครับหรือมาชำระล้างสิ่งเก่านะครับเหมือนให้นึกภาพตอนเหมือนยุคอินเทอร์เน็ตมาแบบนี้ครับอินเทอร์เน็ตก็สร้างตัวกลางใหม่ที่เข้มแข็งกว่าตัวกลางเก่าที่ต้นทุนต่ำกว่า lean กว่ารวดเร็วกว่าเข้าใจลูกค้าได้มากกว่านะครับซึ่งหากเอามาดูตอนนี้โควิดกำลังกระทืบธุรกิจแบบดั้งเดิมอย่างเช่นท่องเที่ยวอสังหาริมทรัพย์เอ่ยก็ตามนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของสายการบินพวกนี้เนี่ยยังไงมันก็ไม่โผล่หัวขึ้นมาแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะกลับมาแต่ว่าด้วยหนี้ที่มีปริมาณมหาศาลเนี่ยมันกดทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถแสดงศักยภาพได้อยู่แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าธุรกิจที่ใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับที่เราทดแทนกันเป็นมุมของเทคโนโลยี disruption เช่นรถ EV ต่างๆเนี่ยนะเรื่องของ FinTech ต่างๆเนี่ยมันแทบจะทดแทนหรือ disrupt ได้อยู่แล้วนะครับซึ่งหากพูดถึง cryptocurrency หรือพวก DeFi หรือพวก Decentralized Finance ที่เป็นการเงินรูปแบบใหม่เนี่ยจะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันก็มีการทดแทนเป็น disruption เหมือนกันครับอันดับแรกนะครับนั่นคือเทคโนโลยีที่มา disruption มาทดแทนเองที่เกิด property ในรูปแบบใหม่นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมามันอาจจะมีแล้วล่ะแต่ว่ามันทดแทนยากเพราะว่าเจ้าเก่าก็ยังทำกำไรทำเงินได้อยู่นะครับแต่พอมันเกิดโควิดแรงๆเนี่ยมันเหมือนกระทืบให้คนเก่าเนี่ยมันต้องลดต้นทุนหรือติดหนี้มากเนี่ยนะครับคือเรื่องการสร้างผลประกอบการต่อหน่วยอะไรเงี้ยเทคโนโลยีมันทำได้ดีกว่าอยู่แล้วถูกปะแต่พอเขาครองใจลูกค้าไปได้แล้วเนี่ยแต่พอครั้งนี้มาปุ๊บมันจะทุบให้อันเก่าเนี่ยนะครับ traditional เนี่ย ยวบไปเลย และอันใหม่เนี่ยก็ลดต้นทุนและเติบโตได้มากกว่านะครับ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นคุณเห็นเสื้อของแมนยูไหมฮะที่เขียนว่า Team Viewer นะครับ Team Viewer ก็เป็นแอปอันหนึ่งเนาะที่ใช้แบบรีโมทคอมพิวเตอร์ถูกไหมฮะ หรือแม้กระทั่ง Zoom เอง หรือแม้กระทั่ง Gather Town ที่เป็นประชุมออนไลน์สัมมนา virtual อะไรเงี้ยโลกเสมือนต่างๆเนี้ยคือพวกนี้มันเกิดขึ้นมาทดแทนธุรกิจแบบดั้งเดิมเช่นสัมมนาอีเวนต์ต่างๆ พวกนี้มันเกิดขึ้นมาถูกไหมครับ นั่นเขาเป็นตัว disruption เช่นเดียวกัน และต้นทุนการเข้าถึงถูกกว่าด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งพวก StreamYard โปรแกรม live streaming ต่างๆ ที่ผมใช้เนี่ย มันก็กำลังบูมมันรายได้กำลังดีเลย เห็นภาพไหมมันคือทดแทนแบบดั้งเดิมนั่นเองครับสองครับเงินเฟ้อเนี่ยต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับหนึ่งคือสกุล local เนี่ยนะครับเกิดความอ่อนแอให้เห็นละกัน เพราะว่าหนี้ของประเทศเติบโตสูงมากการเก็บภาษีเก็บได้น้อยนั้นการออกที่ขาดดุลทางการค้าถูกไหมยิ่งขาดดุลมากก็ต้องทำให้เราใช้เงินอนาคตมากเพราะเป็นหนี้มากมันออกที่เงินเนี่ยจะเสื่อมค่าอ่อนค่านั่นเองนะครับนั้นธีมเงินอ่อนค่าธีมเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะได้เกิดขึ้น แต่พอดีพวกเราเนี่ยจะไป mention กันในส่วนของอเมริกาเป็นหลักเงินดอลลาร์เป็นหลัก ซึ่งไอ้นี่มันเป็นพ่อทุกสถาบันนะครับมันแข็งแกร่งมาก แต่ถ้าคุณลองเปรียบเทียบเงินทุกสกุลนะตอนนี้เงินสกุลอ่อนค่ายวบเละเทะแล้วนะครับอันหาพูดถึงมุมที่เงินอ่อนค่านะครับหรือแม้กระทั่งเงินเฟ้อเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูว่าหุ้นตัวไหนได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะบางคนบอกเฮ้ยก็ซื้อหุ้นไงเงินเฟ้อก็ซื้อหุ้น แต่ต้องอย่าลืมนะครับเงินเฟ้อซื้อหุ้นบางอันได้ประโยชน์จริงๆเช่นพวกอาหารเพราะเงินเฟ้อพวกอาหารก็แพงแพงปุ๊บรายได้ของหุ้นนั้นก็เติบโตขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าเงินเฟ้อแล้วหุ้นทุกตัวได้ประโยชน์นะครับต้องดูดีๆบางตัวเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยแต่เงินเฟ้อให้ราคาหุ้นแพงเฉยๆแต่รายได้กลับไม่กลับมาเช่นการบินอะไรแบบนี้ฮะแล้วสุดท้ายครับนั่นคือเรื่องของ safe asset เช่นทองคำป้องกันเฟ้อเพราะผมคิดว่ามันน่าได้ประโยชน์แหละมากๆนะครับอยู่ที่ว่าเงิน local คุณสกุลอะไรถ้าคุณเทียบกับดอลลาร์ก็สู้ๆกันอยู่ก็มันเจ๋งทั้งคู่นะครับผมนะแต่ถ้าเป็นเงินสกุลอื่นๆเนี่ยหลายคนอาจจะแบบ hedging ความเสี่ยงก็เป็นไปได้นะครับถ้ามันจะขึ้นด้วยเหตุผลนั้นก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้นึงกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับถ้าใครอยากฟังความรู้เชิงลึกเนี่ยนะก็มา ดูได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างใน Membership ได้เลยกดสมัครเป็นแค่110 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองก็ขอบคุณทุกคนที่ตามจนจบนะเจอกันห้องเรียนวงในนะครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.